สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน Channel นะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ หรือว่าหนูยีนน้องยีนพี่ยีนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางฮานอย3นอยเหมือนเดิมนะคะ สูตรหนึ่งไม่ใช่เนาะขอโทษขออภัยจะสูตรวัดใจ3นอยนะคะ ยีนไปมองเห็นไปเห็นวันที่พี่น้อง วันที่1เดือน5นะคะ มาสรุปแนวทางกันก่อนเนาะว่ายีน เจาะเข้าหรือหลุดนะคะ วันนี้วันที่1เดือน5ปี64นะคะ กับ สูตรเจาะนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก็เจาะ2ตัวบนล่างนะคะยีนก็ เจาะมาให้เท่าเดิมนะคะ ไม่มีลดแหลกแจกแถมนะคะ วันนี้ก็เจาะเน้นๆเท่านั้นนะคะ ก็ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ตามได้ลุ้นได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้นะคะ ก็ในงวดวันที่1เนาะ สำหรับสูตรวัดใจวันนี้ แตกกระจายเลยจ้ะพี่น้องจ๋ามา3นอยเลยนะคะ วันนี้สูตรเจาะ4เนาะ4คือหลุด3 4นะคะ ไม่ได้3 4เนาะยินเจาะ42ไม่ได้เจาะ43นะคะ แต่ เจาะ48นะคะ48บนเนาะ แล้วก็ สำหรับเด่น5นะคะ5ก็ เจาะอยู่นะคะ52เนาะ52นะคะ แต่ก็ไม่ได้ติ๊กเน้นให้นะคะ ก็ คือเจาะตัวเน้นๆทุกคู่นะคะ ก็มา52ตรงๆนะคะ สำหรับ5665อันนี้คือ ติ๊กเน้นให้เนาะตัวนี้คือชอบนะคะ เพราะว่าถ้าได้5มานี่ยินชอบนะ5665กับ54มี54 56 53แล้วก็ ตัวเบิ้ลเนาะ ช่วงนี้เบิ้ลก็เงียบไปแล้วเนาะพี่น้อง ก็มา5665นะคะ ก็มา วันนี้เนาะสูตรเจาะอันนี้เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะ สำหรับ4นะคะ เด่น4นะคะวันนี้ รอบพิเศษก็มา52นะคะ รอบ ถ้าใครได้สูตรวัดใจวันนี้ช่วงนี้สูตรวัดใจก็ จะปังนะคะ เจาะเข้า ก็หลายวันแล้วเนาะสูตรวัดใจใช่ไหม วันที่1 30 30 ส่วนมากสูตรวัดใจช่วงนี้ก็จะเข้ามาบ่อยนะคะก็วันนี้ก็3นอยนะคะ3นอยเลยนะคะตั้งแต่พิเศษปกติ VIP นะคะ VIP ก็48ตรงๆเนาะ648นะคะ34นี่ มาแต่4นะคะเจาะไม่ได้นะคะ43เนาะหลุดนะคะวันนี้53ยังมีเนาะทำไม5ทำไม43ไม่มีเนาะพี่น้อง ใส่แอดยิน เบอร์แล้วเนาะ ก็วันนี้ก็โอเคนะคะสำหรับสูตรเจาะเนาะสำหรับเม็ดเดียวนะคะวันนี้รูด4เนาะถ้ารูด5นี่ ถ้าใครได้รูด5วันนี้ถ้าใครเอาตัวเด่นที่วางให้4กับ5เนาะยีนก็บอกเนาะใครชอบ4ก็วิ่ง4รูด4เจาะ4ได้นะคะ ชอบ5ก็วิ่ง5รูด5เจาะ5ได้นะคะ ก็ถ้าใครได้รูด5วันนี้ก็ปังมากๆจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ที่ โชคดีกันนะคะ ก็สำหรับเด่น4วันนี้เนาะ4เม็ดเดียวก็มานะคะก็มารอบ VIP นะคะยีนก็ ยังเป็น3นอยอยู่เนาะเพียงแต่เน้นวางไว้ให้เป็นแนวทางเฉยๆนะคะพิเศษกับปกติแต่ถ้าไม่มาจริงๆก็ ถึง VIP จริงๆนะคะรอบสุดท้ายวันนี้ก็ ถ้าตามถึงรอบสุดท้ายก็โอเคอยู่นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ เด้งบนเด้งล่างเลยนะคะวันนี้ ก็ตามต่อสูตรวัดใจกันก่อนนะคะ วันที่2นะคะวันที่2ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ น้องยีนก็ลงวางแนวทางไว้ให้2สูตรนะคะก็ไปรับชมรับฟังกันดูได้นะคะก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงเนาะก็พอได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็กดเลื่อนผ่านนะคะพี่น้องค่ะก็ น้องยีนก็วางไว้ให้เป็นแนวทางนะคะก็ พอได้ชมพอได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ก็รับชมรับฟังยีนได้ทุกวันนะคะแต่แนวทางก็ไม่ต้องตามทุกวันก็ได้จ้าพี่น้องจ๋าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางก็มีขึ้นมีลงนะคะ ก็วันนี้ก็มาตามสูตรวัดใจ3นอยกันก่อนนะคะแนวทางนะคะ ฮานอยนะคะ ยีนก็ยังให้3นอยเหมือนเดิมนะคะยีน ไม่ได้เจาะจงนอยเดียวนะคะ ก็ สูตรวัดใจนะคะ ก็เจาะนะคะเจาะ2ตัว บนล่างเหมือนเดิมนะคะ ชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะ วันนี้ก็ให้เด่น 1 กับ 0 นะคะ ก็จะให้ นี่ไม่ได้เจาะจงนะคะว่ารอบไหนเนาะก็จะวางพิเศษกับปกติให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ายังเป็น3นอยนะคะ ก็ลุ้นได้ทุกนอยนะจ๊ะพี่น้องจ๋ายิงก็ยังลงให้เหมือนเดิมนะคะลุ้นได้ทุกนอยนะคะ แล้วแต่ใครจะชื่นชอบนอยไหนเนาะ ก็จะเจาะเด่น1นะคะ ก็เอาตัวเด่นใส่กันก่อนเนาะ10แล้วก็12นะคะก็เจาะให้เท่าเดิมค่ะวันนี้ไม่ลดแหลกแจกแถมนะคะ เข้าก็คือเข้าเนาะหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ต้องยอมรับความจริงนะคะ ก็15นะคะ16 18นะคะแล้วก็19นะคะ ให้6คู่นะคะ ให้เด่นละ6คู่เท่าเดิมจ้าใครชอบคู่ไหนก็ตามคู่นั้นเนาะแล้วแต่ใครจะชื่นชอบนะคะ ชอบ1ก็วิ่ง1รูด1เจาะ1ได้จ้ะชอบ0ก็วิ่ง0เจาะ0รูด0ได้นะคะแล้วแต่ใครจะชื่นชอบนะคะตัวเด่น2ตัวไม่ได้เน้นนะคะเน้นให้ทั้งคู่เลย สำหรับเด่น0นะคะก็จะมี02นะคะ แล้วก็05 06นะคะ08แล้วก็0 00เกือบลืม00แล้วก็09นะคะ อันนี้คือเจาะเน้นๆทุกคู่นะจ๊ะก็ชอบทุกคู่นะจ๊ะ ก็สังเกตดูนะคะบางคู่ที่แอดยีนไม่ได้เน้นนะคะ แม่นมากๆจ้ะพี่น้องจ๋าเป๊ะเลยสังเกตดูนะคะ เพราะว่าแอดยีนติ๊กเน้นเป็นตั้งหลายคู่เนาะ ที่เหลือไว้ก็ประมาณ2คู่3คู่ประมาณนี้มาแบบเป๊ะๆนะคะสังเกตดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ก็จะติ๊กตัวที่ชอบนะคะก็จะมี00นะคะ แล้วก็02 08 18นะคะ19ก็15แล้วก็ตัวเด่นเนาะ10 00 00 01 02 08 1 2 3 4 5 6 7ก็05คู่หนึ่งเนาะพอนะคะแค่นี้พอนะคะก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบคู่ไหนนะคะก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ชมเป็นแนวทางได้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะสำหรับ FC ใหม่เพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ